เอาแค่เสียงพอ
สวัสดีครับทุกคนครับผมชายพจน์ขี้เมา อีโต้สเต็กนะครับ ก็ ผมว่าอยากทำคลิปนะแต่ว่าผมรู้จะทำคลิปอะไร อ่ะมึงมันได้ยินเข้าไปสักจริงๆเป็นไรล่ะ เออ พูดบ้างขอพูดนี้พูดหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
เออ อ้าวยัง ก็คือว่าทำไม่อยากพูดมากเอาโอเค ก็คือว่าผมก็เลยคิดคิดว่าเช้าตื่นมาถามกันทุกวันนะถามกินอะไรดีว่ากันเลยว่าก็เลยอยากทำคลิปเป็นตัวอย่าง ยังไงดีวะเรียกว่าไม่เรียกตัวอย่างเรียกว่าอะไรวะ ก็คือว่า
ไม่ใช่ตัวอย่างของจริงกินจริง
กินจี โอเคก็คือวันนี้กินอะไรดีวะคิดไม่ออกว่ะก็เลย เผื่อใครคิดไม่ออกก็อ่ะมาดูถ้าวันนี้กินอะไรดีวะวันนี้กินอะไรดีวะ
เออดูเลยไม่ต้อง
อ่ะ
ไม่ต้องพูดมากดูเลย
เอาเลยเอาเลย ได้สึกอยู่ใกล้ไม่รักก็ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งอันนี้คือแกง
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเนื้อติดมัน
อ่าอันนี้ไม่มันสูตรนั่นเนี่ยสูตรหนุ่มเมืองจันทร์
ใช่
อ่าอีโต้ ร้านมีร้านอีโต้เล็กที่เดียวนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็อ่ะ ซอจัดเลยไหม
ก็มีหลายที่แต่ว่า
อ่ะ อ่ะของซอกินอะไรนะ
ผัดเผ็ดเนื้อติดมัน
ผัดเผ็ดเนื้อติดมันไข่เจียวเนี่ยง่ายๆกินอะไรดีวะ อันนี้ก็กินอะไรวะอันนี้ก็เป็นปลาไหล อืมปลาไหลน่ากินน่ากินมากเลย
อร่อย
นี่ผัดเผ็ดปลาไหล พริกแกงตำเองนะครับนะฮะสูตรเจ๊ปุ๊กนะฮะสูตรพระพันปี นะฮะอ่ะ ไปกินกินก่อน อะไรอ่ะยาอะไรเข้าอ่ะ วันนี้กินในห้องนะฮะ
ร้อน
เห็นมีเที่ยวที่นอนไม่ใช่หรอกินในห้อง
มันร้อน
มันร้อนอืม หายไงวะอ่ะ อ่ะ ก็จัด งับก็ให้ กินเลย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  ไข่เจียวหน่อยไข่เจียวหน่อย ห้องเหมือนรกนะฮะแต่ไม่ได้รกนะฮะ
เหมือนรก ก็รกนั่นแหละ
นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะฮะ ไข่เจียวจัดเลยหนึ่งคำ คำโตโอ้โห กินอะไรดีวะคิดออกแล้วนะวันนี้นะ
ฮะ
โอเคอ่ะมั่ง มั่ง อืม มาเดี๋ยวนะแป๊บนะ หาเลยอ่ะ หาบ้าง ต้องตัดต่อด้วยตัดต่อ ไข่เจียว
มันเบลอร์อะ
อร่อย ไม่เผ็ดมาก แต่กำลังดี เพราะเผื่อใครทานใครทานเผ็ดไม่เก่ง อืม อืมอร่อย อืม อร่อย
โอเค
เอาละ ไข่เท่าไหร่ ไข่เจียว ตัวไอ้หนุ่มเมืองจันทร์